สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้เป็นการเริ่มที่จะเข้าฤดูร้อนอย่างจริงจัง และแล้วพายุฝนฤดูร้อน ก็เริ่มที่จะมาแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีพายุมากขึ้นค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ เราจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นพายุฤดูร้อนธรรมดา หรือแม้แต่ทอร์นาโดก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะ ในส่วนหนึ่งก็แอบดีใจ เพราะแห้งแล้งมานานเหลือเกินแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ใบหญ้าที่เคยเหี่ยวเฉาจากแสงแดด ก็เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้ว จากหญ้าที่แห้งเป็นสีน้ำตาล ก็จะกลับมาเขียว และมีชีวิตชีวาเหมือนเดิมค่ะ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหว และฟ้าแลบทำให้ป้านิตไม่กล้าที่จะออกไปถ่ายคลิปนอกบ้านค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปชีวิตเรียบง่ายในอเมริกาของป้านิต ป้านิตก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านิตด้วยนะคะ ป้านิตจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมาค่ะ